กูละงง
โอ้โห
ออกออกกลุ่มเท่ากับงอนเพื่อนเออ
กูละงงมากอะไรวะ เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้แม่ง
<laughs>
เฮ้ย ไอเชี่ยบาสเล่นอะไรอ่ะ
เล่นควย
เออเล่นควยอะไรกูอยากรู้มากเลยเนี่ย
ดัก
เออใช่เหรอ กูยังไม่เห็นกับดักเลย
ตีไปสองตัว
เอาจริงจริง จริงว่ากับดักเหรอ
จริงจริง
จริงเล่นกับดักวะ
บอกเหตุผลดีๆมันไว้
จริง
ไอเชี่ยที อ่ะ
กูบอกเลยด่านเนี้ยนะ เชี่ยมากเลย
ไม่ใช่ พี่บาสเล่นลีเจียน
พี่รู้แล้ว เห็นตั้งแต่ไอ้พวกนั้นโดนตีละ
ตัวกับดักตัวกับดักตัวกับดักอ่ะ
เออตัวกับดักอะ
ใช่กับดักกับดัก
จับคุย บ้ามึงปล่อยพวกมันไปได้ไงวะ
คือกูอยากจะบอกว่า กูอยากจะบอกว่าด่านนี้แล้วกูเล่นตัวนี้ ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยมากอ่ะ ไม่ไอ้ตัดนี่ก็ที
มาเอากูเร็วมาเอากูเร็ว เออมันเอากูแล้ว
อุ้ย
มันเอากูแล้ว
นี่
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มันเอากูแล้ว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  มันเอากูแล้วทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน ทุกคนมันเอากูทุกคนทุกคนทุกคน
พี่แล้วเราห้าเครื่อง
แล้วแม่งตีของตกเลยนะใส่เลย
ยากอะไรบีเราคนละเครื่องก็พอละไอ้บ้าสอีกเครื่องห้าเครื่อง
เออ แม่ง
ไม่ไม่ได้ซื้อของตก
เหี้ยมาเจอด่านนี้อย่างเหี้ยกูบอกเลย แม่งสองชั้นอะ
แสดง แสดงว่าไอ้เกมต้องเป็นคนเลือกแน่เลยว่าปะ
ไม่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 แม่งแรนดอมด่านมา
อ๋อเหรอ
เหี้ยเกินด่านนี้
กูว่ากูว่าต้องไอ้เกมกูว่าต้องไอ้เกมเชื่อกู
อืม
ไม่หรอกไอ้บ้าสหากูไม่เจอ
มันมันจะหาไม่เจอได้ไงวะมัน ไอตอนที่มันวิ่งเร็วๆนี่มันมีหัวใจเต้นตลอดเลย
อืม
อ๋อไอเกมอยู่นี่เอง
อะอะไรกูปั่นไฟอยู่
ไอ้เชี่ย เอาให้เสร็จ
อ่า
เอาให้เสร็จไอ้สัส โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกม
เดี๋ยวกูมาไปปิดน้ำแป๊บนึงนะ
โอ้ บาสจ๋า บาสจ๋า บาสจ๋า
แม่งกูบอกเลยเล่นด่านเนี้ยโคตรเสียเปรียบแล้วกูเล่นตัวเนี้ย เชี่ยมากอ่ะ
ฮึ ฮึฮึ ฮึ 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 ไอ้เหี้ยกูว่ากูโดนศพแรกแน่นอนเลยค่ะกูดูจากรูปการแล้วแม่งน่าจะใช่ว่ะมันน่าจะใช่ว่ะ มันน่าจะใช่ว่ะ
ไม่หรอก น่าจะเอาใครไม่ได้ด้วยเพราะว่าด้วยด่านด้วย
แม่งมันน่าจะใช่ว่ะมันน่าจะใช่ว่ะ
พี่บาสพี่บาสตีบีประมาณสองทีได้แล้วพี่บาสก็เลิกไล่บีทำไมอ่ะ
หลงรอย
หลงรอยไง
หา มันหาย
โอ้ย ไอ้สี่เย็ดแม่ไม่ได้ ใครก็ได้โว้ย มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
มีได้ยินเสียงมีบะพี่แบงค์อยู่ข้างขวา ยังโดนไล่อยู่เหรอ
โอ้โหจะฟังเหรอ
มาพี่
โอ้โห โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยทำไมบียืนนิ่ง
คือบอกเลยนะพอเป็นด่านนี้ปุ๊บกูแบบเชี่ยเอ้ย เราเล่นลีเจียนอ่ะมันไม่ใช่อ่ะด่านเนี้ย
เป็นฆาตกรด้วยเหรอ
โอ้โห
เป็นเฉพาะเซอร์
แล้วดูไอ้บาสแม่งมาเจอกูตลอดคืออะไรวะบาส มันคืออะไรวะ
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้ว่ากูวิ่งไปเรื่อยกูก็เจอมึงอ่ะ
ตี
มึงมึงอยากเจอกูได้ไหม
ทำตัวโดดเด่น
อ๋อ
พี่แบงค์โอ้โหชิบหายแล้วเราอยู่ที่เดียวกัน
แล้วกูไม่เจอใครเลยกูไม่เจอใครเลยกูวิ่งอยู่คนเดียวกูไม่เจอใครเลย
พี่ พี่ก
โอ้โห ไอ้เหี้ย มันวิ่งมาใครวะ
บีเองบีได้ยินเสียงพี่แถวๆเนี้ย
พี่ไม่อยู่แล้วพี่บอกเลยพี่ไปแล้ว
ตีของตกจริงๆด้วยทำไมบีโดนตีสองรอบแรกบีถึงไม่ของไม่ตกตีต้องตีตอนเจ็บเหรอของถึงจะตกมันปรับมาใหม่เหรอ
ไม่เกี่ยว มันต้องตกเลยดิ
พี่พี่ตี พี่ตีบีสองรอบบีไม่ของไม่ตกนะ
ใช่ใช่
โอ้นี่ไงศพแรก
ไปเจอพี่ช่วย
บีฮิวแตกไง
บอกเลย ตาเนี้ยน่าจะรอดกันหมด
เธอนี่ไงได้บีแล้วพี่เขาน่าจะมาช่วยบียาก
ว่า เพราะเพราะว่าด้วย หนึ่งเลยก็คือ ด่านเนี้ยกูทำให้กูวิ่งไม่ได้
เฮ้ย
เอามาเลยนะเอามาเลยพัด
โอ้โห บังสิบังสิบังสิ
คนน่ะ
ไอ้เหี้ยไม่บังด้วยนะไอ้เหี้ยไม่บังด้วยไปดึงน้องแทนโอ้โหไอ้หัวดอเอ
สวย้พี่
ย
เอ้ามึงเหรอเนี่ย นึกว่าบี
โอ้โหมาช่วยกูไอ้เหี้ยบาสมาแม่งแทนที่จะบังกูแผลหนึ่งไอ้เหี้ยวิ่งไปช่วยน้องโอ้โห ไอ้เหี้ย
พี่ช่วยพี่ช่วย
อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหแม่งกูกูไม่อยากจะเจอพวกมึงเลยอะเอาจริง
แล้วใครจะช่วยมึงอ่ะ
แม่งไร้ประโยชน์จริงๆเลยพวกมึงเนี่ย มามาปะวะไอ้เหี้ยมาจริงด้วย
เปิดสายฟ้าเลยพัดบาสช็อตมันบาสช็อตมัน
เออก็ว่างั้นนะ
โหถ้าเล่นถ้าเล่นสายฟ้าด่านนี้นะโคตรได้เปรียบอะ
โอ้โหอุ้ยเฮีย
เออลืมบอกว่ามันเอามึง
เฮียเฮีย
มึงเป็นวันนี้มึงดึงดูดไก่บาสกับสองคนก็ดีละ
เฮีย เฮีย เฮียมันเฮียไอ้เฮียไอ้เฮีย
อันนี้ใครเนี่ยบีแน่เลย
ไอ้เฮีย
ของเต็มมืออยู่เลย
กูเอง
ไม้แม่งยังเยอะอยู่เลยอะ
ไอ้สัตว์เอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้
โอ้โหไม้อีกแล้ว
มึงจะเอาใครมันก็เรื่องของดีใครก็ได้ไม่ใครเสนอหรอก
ไอ้เหี้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยกู
เออนั่นแหละมันก็เรียกไปดิ
นี่หาประตูหาประตูหาประตู
เฮ้ยไม้เยอะชิบหาย
เฮ้ย เฮียมึงไม่เล่นกูเล่นให้ ใครก็ได้
พี่เครื่องเครื่องเศษเครื่องเศษเครื่องเศษประตูเครื่องเศษประตูเคูรื่องเศษประตูเครื่องเศษประตูเครื่องเศษประตูเครื่องเศษ
ใครก็ได้ช่วยก ก็รู้แล้วแล้วจะให้พี่เล่นยังไง จะให้พี่เล่นยังไง
พี่วิ่งวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเดี๋ยวบีวิ่งไปบังให้บีเปิดเลยนะเปิดเลยนะเออ
โอ้โหแม่งกูวิ่งอย่างนานเลยไอ้โอ้ย โอ้
พี่ไปช่วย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 เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเอา ใครเปิดมาด่ะ
ไอที
พี่ทีเปิดทำ
ใช่
มึงอย่าโมลิกูเลยกูกูจุกคนเดียวนะบาส
โมริว่ะ
มึงไปเล่นแก้มือไป
มันโมลิไม่ได้วะ
โมลีไม่ได้ไม่ใช่หรอเราเล่นกันเองอ่ะ
โมลีได้
ได้ดิ
ได้
ทำไมโมลิไม่ได้วะ
อ๋อกูใส่กันโมลีมาบาส
งงว่ะ
อ๋อ กัญชา
มีด้วยเหรอ
เออกูใส่กันโมลีมา เออ
โอ้สามคน
โอ้โหเฮ้ยใครอีกวะโอ้โห
เลยนะ
พี่แบงค์วิ่งไปวิ่งไปพี่แบงค์
ไอ้เหี้ยเกม ไอ้เหี้ยเกมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกมไอ้สัตว์เอ้ยเอามันเลยบัสเอามันเลยเอามันเลยไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
เออ อย่างแรกเลยคือมันโมลิ ทำไมโมลิไม่ได้วะ
เออ
เนี่ยเพิ่งจะโมลิได้
โอ้โห
เอาเล่นกันเล่นกันเองไม่ให้ใส่โมลิไม่ใช่หรอ
โอ้โห ทีแรกพี่เอามาพี่จะโมลิเกมแต่พอเป็นด่านเนี้ยพี่บอกเลยพี่เอาใครได้พี่โมลิเลยถ้าด่านเนี้ย
เดี๋ยวก่อนทำไมมึงเจาะจงอ่ะ
คือมันไม่ได้ เอาก็กูหมั่นไส้มึงอะ
ฮะ แล้วมึง
เออทำไมเหมือนเสื้อตะกัว
มึงไม่เอามันล้มอ่ะ
ก็ไม่เจอมันนะมึงไม่พากูไปหามันนะ
ไอ้เหี้ย ดึงกูอย่างเหี้ยเลยตะกี้นี่ไงไอ้เหี้ยดึงกูอย่างเหี้ยเลย
เออ พี่เกมไม่ให้จังหวะเลยอ่ะช่วย
คือคือ
เอาเอาตรงๆนะตอนแรกอ่ะ นึกว่าเอาโบโลมาเปล่าอ่ะมันเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้มันไม่มีโบโล
อ่ะอ่ะอ่ะ
คือ คือไม่ใช่อะไรนะเว้ยพอ
เริ่มเริ่มมาตั้งนานนะ
พอ
สรุปว่า
เจอด่านเนี้ยกูบอกเลย คือกูจะกูได้ใครกูล่อเลยพอพอกูเอามากูเห็นด่านนี้แล้วไม่ได้แล้วถ้ากูไม่โมลิกูก็ เอาใครไม่ได้แน่นอนด่านนี้
สรุปว่าใส่โมลีได้แล้วเหรอ
กูเปลี่ยนก่อน พี่เสียดายน้อง
เออ คือความรู้สึกของคนที่หมดใจ
โอ้ยด่าน
ใช่ไหมที
ใครเป็นฆาตกรอ่ะ
โอ้ยเอาแล้ว
น่าน่าใจบาส
อืม
เฟสทั่วแมปขนาดนี้น่ากลัวจริง
เจอเฟสทั่วแมปด้วยกู
เวยเอาเสียงลมตดดังด้วย
ถึงลมตด
ลมหายใจ พี่บีมีของดี
อ้าว
พี่แล้วพี่จะโดดทำไมวะใครโดดหน้าต่างอ่ะ
เอาไปไหนแล้ววะ
ใครโดนไล่อยู่ใครโดนไล่อยู่
โอ้
โอ้โหไม่ทัน
อืม
มัน
แม่มันชอบดิน
ใช่จริง
ทำลาย
จริง
บอกเหตุผล
ๆใจจริงกู
ดีๆมากมายแต่ว่าไกลออกไป
ๆเออใช่พวกมึงอยู่ไกลกันทุกคนเลย
ความรู้สึกของคนที่หมดใจเฮ้ย
ใช่เลยแบงค์ใช่เลยใช่เลย เป็นการเฟสที่โคตรโกงอ่ะ
อืมเฟดทั้งแมปอะ
<laughs> รู้ทุกคนอ่ะ
เฟดแบบนี้โอ้โห
เฮ้ยถือว่าไม่โกงนะถือว่าแฟร์ๆกันทั้งคู่เลย
อุ้ยอุ้ยพี่บี
ทิ้งกูหมด
พี่พี่บีแหลก ขอโทษ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ต้องช่วยนะทุกคนไปทำหน้าที่ซะ
แต่ก็ แต่ แต่แบบ ปุ๊บสองคนพร้อมกัน
พี่บี ทำไมบีชอบเดินยืนเฉยๆว่าวิ่งวิ่งอยู่แล้วมันก็หยุดยืนหยุดยืนหยุดยืนอ่ะ
คีย์บอร์ดเลยคีย์บอร์ดดูคีย์บอร์ดดิ
คีย์บอร์ดไม่ดีเปล่า
ไม่แบบ
เนี่ย
เจอรัศมีความน่ากลัวพี่แล้วมันขาแข็งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อยู่แล้วมันก็หยุดยืนหยุดยืนอ่ะเกมอื่นไม่เป็นพี่บีเล่น Apex บีวิ่งได้ตลอด
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
คุย ไปไล่คนอื่นบ้าง
ก็กูเจอมึงดิกูไม่ได้เจอคนอื่น
เฮ้ยเนี่ยเอาอีกแล้วหยุดเดินเฉยๆอีกแล้วอ่ะ
คีย์บอร์ดอะดูคีย์บอร์ดยังลองดูคีย์บอร์ด
ดีของตกอ่ะ
พี่
พี่ว่าคีย์บอร์ดไม่ดีแล้ว
บี บีไปเล่น Apex คือไม่มีอาการแบบนี้นะ
พี่ถ้านั้นพี่ก็ไม่รู้แล้วนะ
ของตกอ่ะ
ของไม่ตกพี่ของยังอยู่ในมือบีอยู่เลยเนี่ย
พี่พี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยอะแต่ของพี่หายไปแล้วเนี่ย
มึงปล่อยกูตายเหรอฮะ มึงปล่อยกูตายเหรอ มึงปล่อยกูตายใช่ไหมเกม
เฮ้ยกูลืมไฟมันเฟดได้ กูก็ว่าไฟหายไปไหนวะ
มึงปล่อยกูตายเหรอฮะ
อันนี้เกมใหม่แล้วเราไม่นับ เฮ้ยทำอะไรกันเฮ้ยสีเครื่องอยู่เลยเฮ้ย แม่เดินกันอย่างเดียวเลยไอ้พวกนี้ลุ้นฆาตกรคนแรกเลยเนี่ย แม่งไม่ขึ้นชื่อโดยใครช่วยไอ้สัตว์จำหน้าไม่ทัน
<laughs> จำหน้าไม่ทัน
ยังจำหน้าไม่ทันเลย
จำหน้าไม่ทันเนี่ย
กูรู้แล้วไอ้สัตว์ถือไฟฉายไอ้บาส
บัสมันถือไฟฉายมันไม่มันไม่เคยได้ใช้หรอกไอเนี่ย
เออ ถือไม่ถือจะได้ใช้ได้ไงอ่ะ
โอ้ยคางดังมาก
ซ่อมเครื่องเสร็จกันหน่อยสิจ๊ะ
แม่งตอนกูจุกพอแขวนปุ๊บรู้เลยเดินเล่นกันทุกคนเลย
<laughs> ความรู้สึกของคนที่หมดใจ
พี่บีไม่อยากได้มุมนี้เลยวะ
อู้มาทางนี้อีก โอ้โห
อุ้ยเอาชิบหายดิ
พี่
ความ
พี่แบงค์มี
เนี่ยมันไม่มีไม้เลยอ่ะ
รู้สึกของคน
พี่แบงค์มีกรีดใกล้พี่แบงค์มีกรีดใกล้พี่
ด่านเนี้ย ไม่เจอไม้เลยอ่ะ
มีมีกรีดใกล้มีกรีดใกล้ เขามีกรีดใกล้พี่
ใช่น้องบีร้องดังๆหน่อยนะ
พี่เขามาไปวิ่งเฮ้ยกูโดนแขวนแล้วนี่หว่า
ไม่ไม่เลือก
อยากจะโดนอีกเหรอครับ
ไม่เลือกงานไม่ยากจนวันนี้อืมอืม
โอ้ยสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเออพี่พี่เขามีกรีดใกล้เขามีกรีดใกล้
เงิน คือความรู้สึกของคนที่หมดใจ
กรีดใกล้อีกอื้อหื อ
เป็นไงแม่
แม่งโดนกรีดใกล้เข้าให้อ่ะ โคตรเลยอ่ะ
กูโดนแขวนไปแล้วนี่หว่ากูมาช่วยเขาทำไมวะ
อุตส่าห์กำลังแบบกำลังดึงตัวเองนะโดนกรีดใกล้นี่จบเลย
บีเฟสสองแล้วพี่
คนละเท่าไหร่แม่ทำไมยังน้อยอยู่อะ
อ่าละศพแรกกูนี่เอง
อืม
มานี่
อ้า
อืม
แหมหาตัวอย่างยากเลยนะมึงนี่
ไม่เป็นไรหรอก ดีใช่ไหม
หาตัวยากอะไรแล้ว
โอ้โหมันเป็น
บีตายก่อนอ่ะ
เหมือนอะไรนะ
มันเป็นลังอะมันเป็นลัง
เออ
โอ้โห
เออ
พูดถึงมันน่าจะมีเอเลี่ยนนะพูดถึงอะ
เอออ๋อ
มึงมานี่มีมันซ่านะ
โหพี่คือแบบว่ายังสุด
ตายอย่างไวเลยวะรอบนี้แต่ละคน
เกมตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
โอ้โหอ่ะมอบเลยมายืนมองทำไมวะก็นึกว่าอยู่ทางอื่นคือเอากัดไม้มาไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะพี่พี่แบงค์มีร้องดังแล้วก็มีกรีดใกล้
มันก็ยังไปตังอีกใช่ไหม
อืมไม่เงียบเลยไม่มีความเงียบเลย
มึงมานี่ คือ perk อะพูดพูดพูดมาก็ไม่ถูกทุกอย่างมามันก็ ยังไงดีอะ เอาแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน แต่ส่วนใหญ่พี่ใช้ไหวพริบตัวเอง
อย่างน้อยมีกรีดใกล้อ่ะ แต่ว่า เดียวกัดไม้มาคือมันไม่เงียบเลยอ่ะ
นั่นคือความรู้สึกของคนที่หมดใจ
อือหือ
เร็วพี่รอน้องๆอยู่
กูว่าไอ้แบงค์แม่งล่อหมดแน่เลยเนี่ย
ลองเปลี่ยนคีย์บอร์ด ไม่ไหวละ
ไม่แขวนด้วยนะ
กูแขวนให้
แม่งมีบาร์บีคิวแน่เลยกูว่า
เอ้ยแต่กูรู้ว่ามึงอยู่แถวนี้อะ
จริงเปล่ามึงรู้จริงเปล่า
กูว่าน่าจะใช่ดิมันต้องใช่ดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยู่ตรงนั้น ไม่ได้อยู่ตรงนั้น เออตรงนั้นแหละถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
นี่มึงโยนเกมให้เพื่อนเหรอ
นะ ทางนั้นแหละแบงค์ทางนั้นแหละเออทางนั้นแหละ
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแบงค์เอา
แบบอะไรวะ
เร็วเสร็จแล้ว
เอา
เสร็จแล้ว
เอาแขวนมันต่อเออ
อ๋อ
เดี๋ยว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 ไม่ต้องไม่ต้องมานี่มานี่มานี่ไปไปไปเอามันต่อเออไปไล่ไปไล่ไปไล่
เดี๋ยวกูไล่เอง มึงอยู่ตรงเนี้ยแหละ มึงอยู่ตรงเนี้ยแหละเออเดี๋ยวกูเองกูเร็วกว่ากูเร็วกว่าเห็นเห็น
เอ อ เออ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 
เออกูเร็วกว่าเห็นเห็นอยู่แล้ว
ทีทีทำพร้อมเสร็จแล้วทักหากูนะเดี๋ยวกูคุยกับแม่แป๊บหนึ่ง
จะตายหมดแล้ว
รอทักทักหากูแป๊บหนึ่ง
เออ เฮ้ยชั้นล่างชั้นล่างใต้ดินใต้ดิน ใต้ดินแบงค์อยู่ในตู้อยู่ในตู้ เออ
เอาตรงนี้เลย
ต้องการใช่ไหม
ใช่ บ้าสหาท่อ
เวหาท่ออะไรอย่างเงี้ยมึงไปบอกเขากูจะไปช่วยมึงมึงก็บอกมา
เอาจริงๆนะเมื่อกี้
เออ
กูอะหลอกมัน
หลอกมันมันไม่เชื่อมันรู้ไต่มึงแล้วมึงอย่าไปหลอกมัน ให้มันปล่อยให้มันหา
ปล่อยมันหา
เออ
หลอกมันมันก็เชื่อก็เลยบอกความจริงมันเลย มันก็จะเชื่ออีก
เออ
ยังเชื่ออีก
เออ
ที่หนึ่งเลยอ่ะเก่งจังเลยเรา
ให้ฆาตกรมันไม่บอกนี่หว่าว่าใครเฟดอะไรแล้ว